สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม 2567 ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบรายการ Porto Portal 52 Super Series Sailing Week ทำผลงานวันแรกเป็นลำดับที่ 6 ของรายการ
วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 10:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือปอโตพอร์โตเกาะมายอร์กา เพื่อส่งร่วมการแข่งขันเรือใบ รายการปอโตพอร์โต 52 Super Series Sailing Week ร่วมกับทีมวายุจากประเทศไทยเป็นวันแรก การแข่งขันรายการนี้เป็นการแข่งขันเรือใบรายการใหญ่ระดับโลก แต่ละทีมมีนักกีฬาที่มีชื่อเสียง ทั้งระดับโอลิมปิก และรายการอเมริกาคัพเข้าร่วมการแข่งขัน โดยมีเรือใบรุ่น TP52 จาก 9 ประเทศรวม 13 ทีม ประกอบด้วยทีมเรือใบจากสหรัฐอเมริกา 3 ทีม สหราชอาณาจักร 2 ทีม และทีมจากเยอรมนี ฝรั่งเศส แอฟริกาใต้ ตุรกี บราซิล เขตบริหารพิเศษฮ่องกง และทีมวายุจากประเทศไทย หมายเลขเรือ 27 มีสมาชิกทั้งหมด 15 คน น้ำหนักรวมของทีมอยู่ที่ 1,280 กิโลกรัม ตามเกณฑ์การแข่งขัน ซึ่งน้ำหนักของสมาชิกในเรือมีผลต่อการแล่นเรือหรือถ่วงเรือตามกระแสของคลื่นและแรงลมที่พัดผ่าน การแข่งขันจะมีทั้งหมด 5 วัน วันละ 2 เรส กติกาการแข่งขันคือทุกทีมจะออกจากจุดสตาร์ทพร้อมกันและมุ่งหน้าไปยังทุ่นที่วางไว้ทางด้านเหนือลม อ้อมทุ่น และแล่นกลับมาทางด้านใต้ลม เป็นจำนวน 2 รอบก่อนเข้าเส้นชัย โดยระยะทาง 1 เรสอยู่ที่ประมาณ 6 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 10 กิโลเมตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในฐานะ strategist ของทีมส่งทำหน้าที่ดูทิศทางลม วางแผนและส่งสัญญาณให้สมาชิก เตรียมเคลื่อนย้ายตำแหน่งกางใบเรือเพื่อรับลมหรือถ่วงน้ำหนักเรือให้ทันเวลาตามกระแสแรงลม ซึ่งวันนี้ความแรงของลมทะเลเฉลี่ยอยู่ประมาณ 12 นอต ถือว่าอยู่ในระดับพอใช้ การแข่งขันวันนี้แม้ว่า race แรกทีมวายุจะออกสตาร์ทไม่ดี ต้องย้อนกลับไปอ้อมทุ่นทำให้เสียเวลาประมาณ1นาที40วินาที แต่ก็สามารถตีตื้นขึ้นมาได้ โดยจบ race แรกเป็นลำดับที่ 9 และ race ที่ 2 เป็นลำดับที่ 5 และด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทุกคนในทีมทำให้ผลคะแนนรวมทีมวายุอยู่ลำดับที่ 6 ของรายการ โดยเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันทั้ง 5 วัน จะนำคะแนนทั้งหมดมารวมกัน ทีมที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้รับรางวัล 52 Super Series Trophy เวลา 20:05 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยัง Lobster Club ภายในบริเวณท่าเรือปอโต้พอร์ทัลส่งร่วมงานเลี้ยง Owners Dinner กับเจ้าของเรือที่มาร่วมการแข่งขัน โดยนายเอดูอาโดเพรส เจ้าของทีมเรือใบครีโอลาจากสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลจัดขึ้น เพื่อต้อนรับเจ้าของเรือที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ผู้สนใจสามารถติดตามรับชมการแข่งขันได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 18 น.ทาง www.52superseries.com จนถึงวันที่ 1 กันยายนนี้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบวุฒิบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงบยศ.รุ่นที่ 27 วันนี้เวลา 13:53 น.ที่ศาลาสหทัยสมาคมพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและข้าราชการศาลยุติธรรมนำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงบยศ.รุ่นที่ 27 จำนวน 76 คนเข้ารับวุฒิบัตรและเข็มวิทยาฐานะ สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมได้จัดอบรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงให้แก่ผู้บริหารระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมภาครัฐและเอกชนเป็นประจำทุกปีซึ่งการอบรมรุ่นที่ 27 จัดขึ้นระหว่างเดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนสิงหาคม 2566 โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความว่า การบริหารงานด้านยุติธรรมนั้นมีเป้าหมายสูงสุดคืออำนวยความยุติธรรมให้แก่ทุกคนโดยเสมอหน้าการที่จะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องในกระบวนการจะต้องมีศักยภาพและความรู้ความสามารถที่เหมาะสมแก่การปฏิบัติงานทั้งต้องมีความคิดวิจารณญาณอันเที่ยงตรงสามารถวินิจฉัยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนพื้นฐานของหลักการที่ถูกต้องได้การที่ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้บริหารงานด้านยุติธรรมระดับสูงจากภาครัฐและภาคเอกชนเห็นความสำคัญและมาเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรนี้จึงนับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะทุกท่านจะได้เพิ่มพูนทักษะความรู้ในการบริหารงานยุติธรรมสร้างเครือข่ายในการปฏิบัติงานและเสริมสร้างโลกทัศน์ ให้ยิ่งกว้างขวางเท่าทันสถานการณ์ในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นหากท่านทั้งหลายนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการอบรมนี้ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านในแต่ละภาคส่วนให้ประสานสอดคล้องกันอย่างเหมาะสมแล้วเชื่อได้ว่าทุกท่านจะสามารถช่วยกันสร้างสรรค์สังคมที่มีความผาสุกยุติธรรมได้อย่างแท้จริง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันนี้ที่หอประชุมเทศบาลตำบลหงาวอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 991 ชุดมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยซึ่งภายในถุงยังชีพมีเครื่องอุปโภคบริโภคอาทิเครื่องนุ่งห่มข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำดื่มนมชุดยาและเวชภัณฑ์ โอกาสนี้องคมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่โดยให้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องแผนเผชิญเหตุที่ได้พระราชทานไว้เมื่อปี 2559 มาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมบรรเทาความเสียหายของราษฎรทั้งเรื่องการซ่อมบ้านและการทำความสะอาดพื้นที่ทั้งนี้จังหวัดเชียงรายเกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งส่งผลกระทบใน 8 อำเภอ 649 หมู่บ้านราษฎรเดือดร้อนกว่า 29,000 ครัวเรือนและเสียชีวิต 2 ราย จากนั้นลงพื้นที่ตำบลเหงาอำเภอเทิงเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 3 ครัวเรือนโดยอำเภอเทิงมีราษฎรเดือดร้อน 10 ตำบลกว่า 14,000 ครัวเรือนบ้านเรือนเสียหายทั้งหลัง 8 หลังคาเรือนเสียหายบางส่วน 346 หลังคาเรือนด้านการเกษตรเสียหายกว่า 56,000 ไร่ ในช่วงบ่ายเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอขุนตาลจำนวน 3 ครัวเรือน โดยอำเภอขุนตาลมีพื้นที่ถูกผลกระทบ 3 ตำบล ได้แก่ตำบลต้า ตำบลป่าตาล และตำบลยางหอม บ้านเรือนถูกผลกระทบกว่า 1,500 ครัวเรือน ระดับน้ำในลำห้วยเริ่มลดลง และอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป ส่วนพื้นที่อำเภอพญาเม็งราย องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย 3 ครัวเรือน โดยอำเภอพญาเม็งรายมีตำบลเมงรายและตำบลแม่ตำถูกผลกระทบ 141 ครัวเรือน ทั้งนี้ปัญหาด้านสุขภาพสำหรับผู้ประสบอุทกภัย มีการสำรวจกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง อาทิ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง และโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่ออำนวยความสะดวกโดยการรับส่งรักษาที่โรงพยาบาล พร้อมกับจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตแก่ผู้ประสบอุทกภัยด้วย การได้รับพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณเปียนีเทียมอัมพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ